สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook แล้ว ต้องการที่จะ คุยกับ เจ้าหน้าที่ของ Facebook ท่านไหนที่ Facebook อยู่นะในการทำแอดโฆษณาก็จะ มีเรียกว่ามีปัญหาหรือว่าติดตรงไหน บัญชี Facebook ถูกบล็อก ถูกยืนยันตัวตนนะครับ หรือว่าโดนปิดโฆษณาอะไรต่างๆ นานา ก็สามารถที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะคุยตั้งแต่ 9 นาฬิกา จนถึงเวลา ที่ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่นะ 18 นาฬิกานะครับ แล้วก็ วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานหรือเปล่า เพราะปกติผมจะสอบถามเขาไปวันอังคารถึงวันศุกร์ นะครับ สามารถที่จะสอบถามได้เลย วิธีการก็คือนะครับ ผมให้ลิงก์นี้ ส่งลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ที่ชื่อว่า https://www.facebook.com/business help support ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ แล้วก็ท่านไหนที่ ไม่ได้รับลิงก์ก็สามารถดูในคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้ผมจะ Copy ตัวนี้นะครับ คัดลอกไป ผมมาเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาเลย เพื่อจะให้เห็นพร้อมๆกันนะครับผมคัดลอกมาวางแล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง นะครับ มาหน้านี้เขาจะให้เรา แล้วก็มาเริ่มเลยครับ เริ่มที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าเราจะติดต่อเขาให้เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ มันจะมีขีดตรงนี้ถูกไหมเลือกปัญหาดูการช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้เขาให้เลือก type ตรงนี้ or access type ก็เลือกตรงนี้ครับ คนที่มีปัญหาบัญชีโฆษณา คนที่ปัญหากับเพจ Facebook คนจัดการธุรกิจ อะไรพวกนี้นะครับนะเราก็ไปเลือกเอาเลย มีปัญหาเรื่อง จ่ายเงินไม่ได้ เกี่ยวกับบัญชีโฆษณานะครับ เกี่ยวกับบัญชีโฆษณาที่จ่ายเงินไม่ได้ ผมก็จะเลือกบัญชีโฆษณาตัวนี้ เขาก็จะมีบัญชีโฆษณาใน Facebook ของเรา ผมแนะนำให้ล็อกอิน Facebook ตัวที่เรามีปัญหาไว้นะครับ สมมุติว่าเป็น Facebook ตัวนี้นะครับของผม ที่มีปัญหาทีนี้ผมจะถามเขาละนะ ที่จ่ายเงินไม่ได้นู่นนี่นั่นถูกไหมครับสมมติว่า บัญชีนี้ก็แล้วกันของผมมีปัญหาอยู่ คลิกเข้าไปเลยคลิกที่เลือกบัญชีนี้นะครับ มันก็จะมีจากเลื่อนสินทรัพย์มาเป็น เลือกปัญหานะครับ แล้วก็เลือกลงมานะ ก็จะมีให้เราอีกว่าโฆษณาถูกฉันถูกปฏิเสธ ฉันชำระเงินไม่สำเร็จ บัญชีของฉันถูกปิดการใช้งาน สมมติว่าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็คลิกตรงนี้สมมติว่าบัญชีของฉันถูกปิดการใช้งานก็แล้วกันนะครับ บัญชีโฆษณาถูกปฏิเสธผมคลิกตรงนี้นะพอเราคลิกตรงนี้ก็มาถึงขั้นที่ 3 พอมาถึงขั้นที่3ปุ๊บเขาจะให้เราใส่อีเมล ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ข้อมูลเกี่ยวกับ ที่เราจะผมก็จะพิมพ์ว่า ใส่เบอร์โทรของเราลงไป Facebook เขาจะจับเบอร์โทรเราได้อยู่แล้วนะครับผมว่า บัญชีถูกระงับการใช้งานเขาก็พิมพ์ไปครับบัญชี ถูก ระงับ การใช้งาน มันจะมีบอกว่า ให้เราเริ่มแชท เราก็เริ่มแชทกับเจ้าหน้าที่เลย อันนี้ผมจะไม่กดนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหานะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตัวนี้ผมเอาให้ดูเฉยๆเนี่ยเราก็เริ่มแชทกับเจ้าหน้าที่เลย ถ้าเกิดว่าอยู่ในเวลาทำการของเขาเนี่ยนะครับ ในเวลาทำการของเขาเนี่ยเขาก็จะตอบกลับเรามา มีแชท inbox เลยครับ แชท inbox อย่างนี้เลยเนี่ยที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะผมเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาตรงนี้ครับ แชทกับเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบช่วยตรวจสอบให้เราอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะคุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook มีปัญหาโฆษณาไม่วิ่งมันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ นานาเราก็สามารถที่จะ สอบถามเจ้าหน้าที่ไปได้ ตอนนี้ Facebook เปิดให้รู้สึกจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ง่ายขึ้น เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดผมเริ่มแชทปุ๊บก็รออีกประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ เราก็เริ่มแชทกับเขาให้เขาไปตรวจสอบเพจให้เราไปตรวจสอบบัญชีธุรกิจให้เราบัญชี Facebook ให้เรา Facebook โดนบล็อกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะครับ ก็สามารถที่จะแชทกับเจ้าหน้าที่ได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาเทคนิคไปใช้ในการแก้ปัญหาเรื่อง Facebook นะครับ มีปัญหาสามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ สวัสดีครับ